ไปดูวันเถอะ
สวัสดีค่ะ
ว้าย
ก็ดี
กินบ่ได้ลูก
เป็นยัง
เอาทุเรียนนี่กินบ่ได้
มันเป็นเซต
มันไอ
เขาซื้อมาเป็นเซต
เออ
อีหยัง
เซตจุใจ
เจ็บจุดใจ
มูได้ไอจักหน่อย
อีพลเมื่อไรกางเกงนะอันกางเกงน้องสาวมาใส่สิมาใส่จำใส่ไม่หยังแค่
โอ้ย
มาใส่จำมาเล็ดอยู่แค่ลูก
คือว่าจ่ายรอบสองก็ได้ค่ะจ่ายที่หนูว่าสิ
เออ ที่ไหน
มันสิมาจ่ายเงินบ่ โอ้ยหอบไปใส่เนาะจ้าคือหลายแท้
เป็นรถบัส
เป็นนั่นบอกเป็นโรคหอบบ่ลูก
โรคหอบ
ไปเอาขึ้นไปไว้ที่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเก่า
แต่รถบัสจอดทางไหน
นี่ดิ นี่ดิ ลำไยแดนดิ
ลำไยแดน
ไทยออลีแฟน
สารคดี
ผมแดงอ่ะ
ทายคนอวดผี
ไปเดิน
ใส่เสื้อแขนยาวอะไรจนฮ้อนแล้วล่ะ
บ่ได้น้ำบ้านน้ำเมียงเขาดอกสูอวดอหย่างก็ไปอวดแต่ก่อนบ้านก่อนเมียงเขา
เออเมื่อวานกูได้12 บาทมื้อนี้กูบ่ได้จักบาท
หนาวอยู่น้ำอย่างนั้น
วันนี้คงได้การ
มาสดกันหลังนิ้วเข่า
ท่านในห้องน้ำ
สดมันมาไปใส่ปาก
ไหลเจ้าคู่จะแตก
ไหลจนครูจะแตก ที่ว่ากะว่าเวอร์ครับ ไหลจนครูจะแตก
รถมุสันอยู่บ่เลิศเด้อ จะเพ้ยเงา บ่พักอาบน้ำนอนใจอีเหลี่ยอยู่หั่น
มีแต่คนบ่อาบน้ำบ่
บ่แม่น
อืม
อีนั่นแห่งคัก
รถน้องนี่นั่น
สาวลำ สาวลำหงสาน่ะเสียงนั่นพญาหงส์แห่งคัก บ่สวงบ่ไหวบ่
เราจะพื้นคนเนาะ
เออ
เราจะพื้นคน
เอาเป็นกิจวัตรเป็น
กินบักม่วงอยู่บ่
<laughs>
รู้สึกว่าเป็นเศษได้บ่นี่
เมื่อวานนี่ข่อยเน็ตเจ้าโหลดได้บ่ช่วงหัวค่ำ
ช่วงหัวค่ำได้อยู่
ช่วงทุ่มสองทุ่มเด้
บ่ได้ ของฉันโหลด
บ่
ของข่อยบ่ได้เลยข่อยโหลดตั้งแต่
แตะพันแล้วอยู่ คือกัน
มันมาแล้วหว่าง6 โมงกว่านี่ที่ลงอะ
6 โมงเช้าติ
บ่6 โมงอันแลงที่โหลดเมื่อวานน่ะอุ๊ยกบบักทันตัวน่ะ ป๊าดกบบักใหญ่
มันปีหน้าเดี๋ยวสิได้กินด้วยซ้ำนี่
อุ๊ยบักทันมึงเนี่ยดกดก
ไม่ต้องแบบ
ถ้าเป็นหน่วยใหญ่นี่สิ
ต้องไป ไล่
ได้รับก๋วยเตี๋ยวปะ
เลิศเลยนะ
เขาอาบน้ำบ่ลูกเดี๋ยวถามกู้ไก่ก่อน แล้วไปอาบน้ำอยู่
บ่ได้ว่าสิอาบเด้มันหนาวปานนี้
เอาบ่เพิ่ม
แน่
เขาเลยไปอาบอยู่งาน
เผยความจริงแล้วเดะบัดนี้
เราอยู่งานเตะ
เออมันบ่ไกลดอกจากนี้ไปก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ยโสบ่เขาเรียนอยู่ไส
เราบ่แม่นเรากลับไปทางสังขะอีกบ่
อ๋อสังขา
มื้อนี้20บ่ล่ะสังขะ
บ่รู้
ไปน้ำแน่
หั้นเด้เอิ้นติล่ะ
ว่าได้นั่นอยู่ว่าได้รับอยู่ค่ะฮอด
ดอก
ไปนำแหน่จั่งซี้
งานเดี๋ยว
เนี่ย
มีใครอยู่ข้างในไหมคะ
ดากไปซะแล้ว อีหยังแท้
อยู่รถอยู่บ่คือเป็นมิดๆ
โอ๊ยอยู่ฝั่งทางพูนอีหยังอ่ะ
อ่ะไปย่างไป ฮะ
ไปน้ำแม่แม่ น้ำแม่ที่ทางไหน เกิดอัน
มาอย่างรถจะของเด็ก
เอา
ตัวใหญ่แท้
<chuckles> เออ
ยังเขาบ่มีรถก็ให้เขาไปนำอยู่ซั่น
เออ
รถจะของไปใส่
น้อง น้อง หน้าหนาวน้องบ่สบายน้องป่วยอยู่
น้อง น้องป่วย
เขาน้ำเกลืออยู่ตอนนี้
<chuckles> รถเขาน้ำเกลือ <laughs>
บ่ได้ห่างหยังเด้ออันมีรอยขีดขูดนิดนึงก็เลยรีบไปเฮ็ดมันสิเบิดประกันก่อน
เบิดหยังมาในฮอดป
ไม่มันเป็นประกันในนั่นประกันเขาเหลือ
ี ประกันล้าน
ประกันมันเหลือเขา
เออ
โอ้ถ้าประกันล้านน่ะเออ
เลยไปต่อประกันใหม่ เลยต้องรีบไปเฮ็ด ผมเอาหยอกซื่อแม่ รถแม่ลำไยนี่
ลำไยทัวร์
ลำไยถ้วย
ลำไยทัวร์
เอทางแห้งหลายจอมหน้าเปียกเบิดเนาะ
เอา หน้าจนเขียวออกไปเฮิง
จะออกลายคือหยัง
สวกบ่
สวกลายบ่ คุณหมอ
<laughs> คุณหมอคะแก้วหนูสวก
คุณหมอก็แค่รู้สึกว่า มันปวดฟันมันเลย
เอาเข้าไวๆหน่อยค่ะ
เอาละค่ะ
เอาแก้วไง
คุณหมอว่า
เอา
ห้ามกินของแข็งกินของแข็งอยู่คุณหมอว่า
ลงมาแล้ว ป๊าดเพิ่นนอนตั้งแต่คอนเสิร์ตบ่ทันได้อั่น แล้วก็ตื่นขึ้นมาส่งสคริปต์แล้วก็นอนจนว่าเต้ยลาเอา
พี่กา
แน่ๆ นอนคักนอนแน่
เมื่อคืนนอนตั้งแต่อัน ทำออกมาแต่กินข้าวจนว่าฮอดเตยลา
ฉันเห็นอยู่ใช่ไหมจะไปปลุกเอ้าความยุบประตูขึ้นแต่งหน้าจักเทียใช่ไหม
บ่ประเด็นคือ ตื่นขึ้นมาคือบ่มีเสียงแล้วก็ปวดหัวมากเลยก็เลยกินยาบัดนี้
เออ
บ่ง่วงบ่ย้ายแก้ง่วง
ยาคุม
<laughs>
นี่ละรถตู้มานะ
รถตู้จับเล็กน้อยรถตู้จับเก
นี่ รถตู้จับเด็กน้อยน่ะ จับเกย์
รถตู้จับเกน้อย
อหย่างเครื่องอาบน้ำบ่นี่ เครื่องอาบน้ำน้องมานะ
แมน
ถือมาหยังเครื่องอาบน้
ชั่วว่าอาบเสีย
มาน่ะ
ำเออ
กู
เบิ่งดูน่ะ
แม่
หากอดเกย์หน่อย โอ้ย แต่ความสุขของผู้เฒ่า
อ้าวมันว่าหนากอดไง
คืนเนาะจริงๆรถเด้อรถเด้อ
เออว่าจั่งสิซื่นไวไว
วันที่สาวเนาะวันที่สาวเนาะ
เนาะ
ไปนอนรีสอร์ทมา
เรียกน้อยนะ
ไปนอนรีสอร์ทมากับผู้ชาย
นะ
ไป
วันนี้
อ๋อ บอลลี่โอ้
บัลลี่นะบอ
เออเจ้ารถเท่ากันนะ
เออเออเออ
เธอก็มากวายแต่ฉันนัววะ
ยังว่าดีดีเสียงน้อยๆนะ
เจอกันที่งานจะไปนอนงานใช่ไหมจะไปเล่นด้วย
แม่นจะไปนอนงาน บ่ทันได้นอนดอกสิไปหาอะไร
เวลานอนคือถ้าเรานอนให้ครบ 8 ชั่วโมงค่ะ
แซ่บๆกินก่อน อุ๊ยเพิ่นนอนตั้งแต่คอนเสิร์ตบ่ทันได้อันนั้นพู้นตั้งแต่คอนเสิร์ตบ่ทันได้เปิดมาเลยค่ะ ตั้งแต่คอนเสิร์ตบ่ทันได้เล่นจนว่าเต้ยลาเธอนอนนั่นน่ะพี่ นอนแซ่บคักน้อ
สั่งงานผ่านโทรศัพท์
สักอย่างมานอนไม่ได้นอนหลับส่งสคริปต์รัดไปกันนอนเลย
อุ๊ย ก็สินอนมื้อนี้นอนเต็มที่
อ่ะ
ถ้าเรานอน8 ชั่วโมงจบบ่
ที่เราเขาที่มีนะแม่
ไปด้วย ไปบ้าน
พี่ขวัญล่ะ พี่ขวัญล่ะ
ตามหาเขาอย่างเขานอนอยู่
เอา
รถผู้ใดเนี่ย
ก็รถอัน
รถย้ายนั่น
อ้ายอัน ผู้นำคิม
ไปเชียนบอก
น้องคิมคือหยัง
ผู้นำคิม
ไม่
ฮะ
ไม่อะไรว่าคือคุณภาพคือรู้
บ่
ก็ว่า
สิแม่นตั่วบ่รู้นำ
อย่าลืมอย่าลืมซื้อโอวัลตินมาให้
ว่า เห็นว่า
สื่อเยอะจังเลยเจอกันนะครับ
โอวัลตินดิ
เหมือนปาก ลอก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 
ฉันสิไปซื้อโอวัลตินมาไว้อยู่
ส่งรูปมาด้วย
อันอิหยังเกาะลับไหลคาเฟ่ก็มาหลอกขายให้เราดีดี
หลอกหลอน
เนาะ
<laughs> หลอกหลอนลูกค้า
ซื้อมาไว้อยู่พอสิซื้อมาม่ามาไว้อยู่มาม่าแพ็ค
ก็เลยว่า อัน ก็เลยว่าโอ๊ยมันไม่ใช่หลับไหลนะนี่เจ้าของร้านนี่หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี
มาม่ากระป๋อง
เป็นการดีว่าสัน ผู้เด็กย่างไปซื้อกาแฟแต่ว่า หัวบ้านผมนี่น้ำหวาน
เออ
โทรศัพท์น้องมานะ
ฉันก็เลยว่าอัน เงินนี่เอาไว้ถ้าใช้เด้ออย่าเอาไปอมฉันว่าฉันจ่ายเงินเมื่อคืน
ตอนแรกเขาบอกถ้ามีแก้วพลาสติก
เออ
ผู้นึงกินแล้วก็ล้างต่อได้บุ้งกันแหม
<laughs> บ่แม่นฉันได้กินแก้วต่อเธอบ่
ขนาดโอเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะย่ำหวานกำลังเสร็จ เพราะหลอดคือเป็นเห็นว่าหลอดเป็นคนนั่นแหม
อันแนวคนก็บ่ซื้อมาให้อันเราแหน่เดะอันน้อยๆก็ดี
หลอดค่ะเอาหลอดไว้เจ้าของดูดแล้วบัวไปค้นในลูกค้าต่อจนมา
<laughs> เฮ็ดดีหลายเจ๊น้ำหวานคาเฟใต้ฮ้านเนาะ มีอยู่สองเมนูค่ะห้ามสั่งเมนูอื่น <laughs> กาแฟกับโอวัลติน <laughs> คาเฟ่นี่ขายสองเมนู
ขายว่าซ้ำกันเด้หมู่บ้านขาย10มื้อนี้ 12แล้วขึ้นแล้วขึ้น
เออ ว่าขึ้นแล้วแหมขึ้นไปเดี๋ยวบ่มื้อตอนแรกสิว่า15บ่
สร้างจะขายดีเนาะ
<laughs>
เอียงก็บ่ได้ซื้อแม่น้ำก็ไปเอาย่นครัว
เออ น้ำครัว
การน้ำร้อนก็ยืมของอีกอบ
นั่น <laughs> ลงทุนแต่แก้วกับโอวัลตินกับอันกาแฟ โอ้ได้กำไรหลายเด้อนี่
ค่าไฟก็ ไม่ได้เสียเนาะ
กาไฟก็บ่ได้เสีย
<sighs>
เพราะมื้อนั้นอีแสงก็ไปเอากาแฟอันโอวัลตินของเจ้าของมา
เฮ็ดดิ บ่แม่น
ไม่
บ่แม่นไปเอาอยู่วัดซะบ่กาแฟนั่น
บูชาหลวงพ่อบอกว่า
ไปบูชาเอานำหลวงพ่อ
แต่คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้จะมีก่อนแล้วกันนะครับเจอกัน
เอาพอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสวัสดี
ต่อไป
ไปค่ะลาไปทั้ง3ช่องแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าจะไปหาล้างคิงแล้วค่ะพอไปกวาดขยะมาแบบ
ครับ ไปใส่
กินก๋วยเตี๋ยวปะ
ก๋วยเตี๋ยว
นี่ก๋วยเตี๋ยว 30 บาทเจ๊
เท้ามันโมน
ก๋วยเตี๋ยว
ได้เยอะมาก
สิไปเก็บเต็นท์ก่อน
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่กินแล้ววังมื้อเช้านี่